ถือเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันให้ยิงได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะจะยิง ad แบบว่าแบบแบบจริงจังเนาะเราก็ควรจะมายิงผ่านโน้ตบุ๊กผ่าน พี ซี เนี่ยแหละนะครับมันจะได้ เรียกว่า ดูมอนิเตอร์ได้ดีกว่าเลือก อะไรอย่างเงี้ยได้ละเอียดกว่านะครับมันมีฟังก์ชันให้เลือกได้เยอะแยะกว่านะเราก็มา ดูบน พี ซี เลยละกันนะครับผมอ่านะครับจะยิงจริงจังแล้วก็มาเรียนรู้กันผ่านตรงนี้เลยนะ โอเคไปกันต่อไปกันต่อ มาเริ่มต้นนะครับผม ผมขอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา เอ่อยิงแบบ advance กว่าปกตินิดนึงเนาะแต่ว่าเพื่อที่เราจะได้มี เราจะได้มีเครื่องมือนะครับในการยิงแบบหลายๆแบบนะครับผมเดี๋ยวยังไงคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะยิงแบบ Pinterest นะเดี๋ยวก็จะมี การเรียน อย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมอ่ะเริ่มต้นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้เนี่ยก็เป็นมือยิง ad เก่าๆกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็บางคนก็ยิง ad แบบติดมาสักพักอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมได้ยินหลายๆท่านแล้วนะครับเพิ่งยิง ad เพิ่งเปิดบัญชีเพิ่งอะไรเงี้ยนะครับโอ้โห ad เข้ามารัวๆเลยนะครับเพราะว่า Facebook อ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ดึงดูดนะครับให้กับ คนหน้าใหม่ๆเนาะมายิง ad กับเขาเนาะเขาก็ใครเพิ่งมีบัญชีใหม่เพิ่งเปิดบัญชีใหม่เพิ่งยิงใหม่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะติดได้ดีกว่านะครับคนที่ยิงมานานแล้วนะครับผมอ่านะครับ นะก็ ลองดูนะครับผมอ่าโอเค ก็ใครที่ยังไม่มียังไม่เคยยิงเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะต้องเริ่มยิงนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ad เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มีแม่ๆเนาะที่เขายิงเป็นเนี่ยคอยยิงให้อยู่แล้วเราแค่ไปลงขันเนาะเออบางคนเป็นคนใหม่เนาะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าลงขันเนาะแต่ว่าลองไปถาม คนพี่เลี้ยงแม่ทีมดูนะครับแต่ว่านั่นแหละ การลงขันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าใช้เงินทำงานที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับผมเรายังไม่ต้องเป็นเรายังไม่ต้องรู้เรื่องเนาะขอแค่นั่นแหละ เอาเงินส่งเงินไปลงขันกับแม่ทีมก็เดี๋ยวก็ได้รายชื่อมาละแล้วเราก็แค่ดูแลนะครับอืมดูแลแล้วก็ รับ dealer ไปแค่นั้นเองนะครับง่ายไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับผมอ่ะ มาต่อ เดี๋ยวผมจะวิธีการเข้า เอ่อเริ่มยิง ad เนาะอ่า เราก็เข้าผ่าน Facebook นั่นเองนะครับอ่าจากที่ผมเคยแบบว่า ไป แบบว่าร่วมสอนแบบจับมือทำกับแม่ๆเนาะก็จะเห็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยหลายๆคนก็คือว่า จะ เขาเรียกว่าเคยเข้า Facebook เนี่ยผ่านมือถือแล้วเนาะแล้วก็มันก็จำค่าทุกอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็น username password หรืออะไรเงี้ยพอเราจะมาเปลี่ยนบน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะลืมนะครับเข้าไม่ได้นะครับต้องกดลืม password เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ยดันลืมแล้วดันบอกว่าเอ้ยจำของเดิมไม่ได้ตั้งใหม่เลยนะครับตั้งใหม่แล้วดันเอารูปนะครับรูปแล้วก็ชื่อเนี่ยคล้ายเคียงกับของเดิมมากๆเลยพอเราพอเนี้ยพอเราไปเข้า พี ซี ปุ๊บ กลายเป็นว่า เราเข้า account B เนอะซึ่งเหมือนกับ account A นะครับต่างกันแค่ตัว E อะไรเงี้ยลืมไม่เติมตัว E เข้าไปปุ๊บอ่ะนึกว่ามันเป็น account เดียวกันนะครับเคยสร้างเพจที่ account A เอ้ยไม่ใช่เออเคยสร้างเพจที่ account A นะพอเข้าไปบน พี ซี ปุ๊บไปเข้า account B เฉยเลยแล้วก็ไปหาเพจไม่เจอเพจโอ้โหนึกว่า Facebook นะครับผีหลอกเนอะเออก็คือกลายเป็นเพจหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook ไม่หลอกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ วิธีการที่จะ ทำออนไลน์อะไรพวกนี้หลักๆนะครับที่จำเป็นเลยก็คือ username password มันคือกุญแจในการเข้าประตูบ้านของเราเนาะเราต้องจดดีๆนะครับเวลาที่เราลืม password แล้วเรามีการอัปเดตเราก็ควรจะจดแล้วก็ โน้ตไว้นิดนึงว่าตัวเนี้ยอัปเดตเดือนไหนวันไหนเนาะมันจะได้ไม่สับสนมากว่าเออไอ้ password ตัวเนี้ยมันเป็นของเดิมหรือของของใหม่เนาะเพราะบางคนก็จะเจอบอกว่าเอ้ยฉันเพิ่งเปลี่ยน password เนี่ยแหละจำได้เข้าได้แต่แบบพอไปเข้าบน พี ซี ปุ๊บเข้าไม่ได้เฉยเลยนะครับผมก็เปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายจำไม่ได้ว่า password ตัวไหนเนี่ยคือตัวเก่าตัวใหม่เนาะเออนั่นแหละก็ เราก็ต้อง บริหารจัดการเรื่อง username password ของเรานั่นเองนะครับ